สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูลูกไก่ฟักนะครับ แม่ไก่อุบปนกันนะครับ หลังจากฝนตกครับ น้ำท่วมคอกครับ ช่วงนั้นฝนตกไม่ได้ลูกไก่เลยครับ เปิดให้น้ำไหลครับ น้ำเต็มคอกเลยครับ ช่วงฝนตกครับ ไข่เน่าเลี่ยมเลยครับ นี่ไก่เพิ่งอุบไข่ใหม่ครับ หลายคอกอยู่ครับ นี่อุบปนกันครับ นี่ครับ นี่ก็อุบปนกันครับ นี่ครับคอกนี้ฟักแล้วครับ นี่ครับ ไม่ได้ลูกไก่เลยครับ ครับหลายตัวอยู่ครับ เพิ่งได้ลูกไก่นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงรังครับ วันนี้เย็นแล้วครับ ฟักหลายตัวแล้วเดี๋ยวไข่ที่เหลือเดี๋ยวให้แม่อื่นอุบครับ หลายแม่อยู่ครับ จิกไข่เยอะเลยครับ ไก่ปนกัน ไข่ปนกันแล้วมันจิกไข่ไงครับ ไม่ได้ลูกเลยครับ เพิ่งได้ลูกนี่แหละครับ ไก่ก็บางนะครับ พรุ่งนี้ค่อยจับลงรังครับแล้วค่อยมาถ่ายใหม่ครับ นี่ครับ มีเป็ดอยู่ตัวนึง <laughs> นี่ครับลูกไก่ชุด รังก็ไม่มีนะครับ นี่มันลูกไก่ไข่ครับ เพาะเองครับ ชุดนี้ นี่ก็กำลังอุบอยู่ครับแม่นี่ครับ คอกนี้น่าจะฟักยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูครับ เข้ายากครับ นี่ครับ แล้วก็ มีแค่นี้ครับ ไก่ พาไปดูลูกไก่ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ